สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับสู่ช่องเดินไปบ่นไป ช่องของคนธรรมดาที่จะมาย่อยเรื่องราว ให้ฟังง่ายๆสำหรับคนทั่วไป วันนี้เราจะมาย่อยเรื่องราวที่เป็นข้อถกเถียงกันในอินเทอร์เน็ตนะครับว่า บริษัทสมัยนี้ไม่ค่อยอยากจะจ้างเด็ก Gen Z เป็นยังไง เรามาฟังกัน อันดับแรกเราต้องมาทำความเข้าใจก่อนนะครับว่าเด็ก Gen Z เนี่ยมันคือคนที่เกิดในช่วงอายุไหน ช่วงพศไหนนะครับ ก็ถ้าเอ่อหลากหลายแหล่งที่มานะครับ แต่ส่วนใหญ่ก็จะเป็นคนที่เกิดอยู่ในกลุ่มช่วงปีพศสองพันห้าร้อยสามสิบแปด นะครับ จนถึงปีพศสองพันห้าร้อยห้าสิบสอง นะครับ ส่วนเหตุผลของการที่เขาไม่รับเด็ก Gen Z เข้าทำงานนะครับ ก็มีหลากหลายเหตุผลนะครับ เดี๋ยวเรามาไล่กันเป็นข้อๆกัน ข้อแรกก็คือเขามักอ้างว่าเด็ก Gen Z เนี่ยไม่มีความอดทน จริงหรือเปล่านะ ข้อนี้จากความเห็นส่วนตัวของผมนะครับ ก็มีส่วนที่จริงบ้างและไม่จริง อ๋อ จริงๆมันขึ้นอยู่กับตัวบุคคลด้วยครับ แล้วก็ขึ้นอยู่กับปัจจัยหลายๆอย่าง ซึ่งถ้าตามความเห็นผมแล้วนะครับ มันจะบอกว่าที่เป็นที่ generation ก็ไม่ถูกซะทีเดียวนะครับ เพราะว่า เอ่อ ผมว่ามันเป็นเพราะเนื่องด้วยการเลี้ยงดู แล้วก็เนื่องด้วย เอ่อ ปัจจัยของแต่ละบุคคลนะครับ ว่าเขามีความจำเป็นที่จะต้องอดทนในการทำงานนั้นมากน้อยแค่ไหนนะครับ ยกตัวอย่างเช่นถ้าเขามี เอ่อ พ่อแม่หรือเขามีครอบครัวที่คอยสนับสนุนเขาอยู่แล้วนะ เอ่อ บางทีการอดทนในการทำงานเพื่อให้ได้ เอ่อ เม็ดเงินหรือเพื่อ support ตัวเองก็อาจจะไม่ใช่เป็นปัจจัยหลักที่เขาต้องทนนะ เพราะฉะนั้นการที่เขาเปลี่ยนงานหรือว่าเขาไม่อดทนในการทำงานเนี่ย ก็ ก็ผมว่าบางทีก็โทษเขาไม่ได้เหมือนกันนะ เพราะว่าก็ ก็ทุกคนก็คงอยากจะเลือกในสิ่งที่เหมาะแล้วก็ชอบมากที่สุดของแต่ละคนนะครับ เรื่องนี้คงไม่น่าจะเกี่ยวอะไรกับ generation สักเท่าไหร่ อีกข้อกล่าวหาหนึ่งที่ เอ่อ ผมพบอ่านพบนะครับ ก็เช่นในแง่ของความไม่ทุ่มเทนะครับ ก็ไอ้ตรงเนี้ยผมยอมรับว่าอาจเจอบ้างนะครับว่ามีทั้งจริงและไม่จริง อ่า ซึ่งตรงเนี้ยก็ ก็ในมุมของ generation อาจจะมีส่วนนะครับ เพราะว่า เอ่อ อาจจะเป็นเพราะเหตุผลด้วยข้อแรกด้วย เนื่องจากว่าเขาอาจจะไม่ต้องเป็นต้องทุ่มเทอะไรขนาดนั้นนะครับกับงาน ซึ่ง เอ่อ ที่เขาอาจจะไม่ชอบนะครับ ซึ่งจริงๆแล้วในมุมของ เอ่อ ผู้ว่าจ้างก็ ผมว่าก็คงต้องปรับตัวแหละ เพราะว่าต้องมองว่าทุกวันนี้ เอ่อ คนเริ่มใส่ใจการที่ work life balance มากขึ้นนะครับ เอ่อ มัน มันไม่จำเป็นที่เราต้องทุ่มเทสิ่งใดสิ่งหนึ่งนะครับ ไปกับ เอ่อ จน จนแบบไม่สามารถที่จะแบบว่า เฮ้ย ไปทำอีกสิ่งสิ่งหนึ่งได้นะครับ แล้วก็หลาย ๆ ครั้งนะครับ ผมมีความรู้สึกว่าเด็กรุ่นใหม่ เรา เรา เราควรต้องใช้เหตุผลนะครับ เอ่อ ในการ อธิบายให้เขาเข้าใจนะ มากกว่าใช้ อำนาจหรือ ความ เขาเรียกตำแหน่งที่สูงกว่านะครับ ในการบอกให้เขาต้องทำสิ่งใดสิ่งหนึ่ง เราควรจะต้อง บอกให้เขาเห็นหรืออธิบายให้เขาเห็นว่าสิ่งที่เขาทำนั้นเขาทำเพื่ออะไร และการที่เขาไม่ทำหรือการที่เขาทำได้ไม่ดีมันเป็นเพราะอะไร ผมได้มีโอกาส เอ่อ ทำงานร่วมกับเด็ก Gen Z หลายคนนะครับ ก็ ไม่เห็นว่าเขาจะไม่ทุ่มเทนะครับ เอ่อ ที่ในงานที่เขาได้รับมอบหมายนะครับ เพียงแต่ว่า เราเขาอาจจะขาดประสบการณ์ อาจขาดความรอบคอบ ซึ่งผมว่าเรื่องพวกนี้ คนที่เป็นหัวหน้าที่ดีก็ควรจะอธิบาย ให้ชัดเจนนะครับ แล้วก็ สอนนะครับ มากกว่าที่จะ เอ่อ ออกคำสั่งอย่างเดียว หรือว่า หาทางที่จะจับผิดหรือลงโทษอย่างเดียว เพราะว่าการทำงานนั้นมันไม่ได้ส่งผลต่อ เอ่อ ใครก็ตามนะครับ แล้วก็ผมว่าเด็ก เอ่อ ไม่ว่าจะเจนไหนอะครับ ก็คงไม่ชอบในสิ่งนั้นนะครับ เอ่อ จะถามว่ามีเจอแบบเด็ก Gen Z ที่ เอ่อ ไม่ทุ่มเทแล้วก็ไม่ เอ่อ ไม่สนใจไหม หรือว่าไม่นั่นนี่ ไม่แบบ ไม่ดีไหม ก็ ก็ ก็ต้องยอมรับว่ามีนะครับ ผมก็ ก็เคยเจอ เอ่อ แต่ว่า มันก็ไม่ได้เยอะมากนะครับ ผมว่าถ้า ถ้าเทียบเป็นอัตราส่วนจริงๆแล้ว ผมก็เจอทุกยุคทุกสมัยนะ มี มี เรามีทั้งคนดีและคนไม่ดี จะเจนไหนก็ตามนะ เราจะเจอหมดคนที่แบบว่าขี้เกียจอะไรเงี้ยครับ ผมว่าก็ หรือแบบ สั่งอย่างทำอีกอย่าง หรือว่าแบบมีความ โอ้อวด หรือว่าทะนงใน ในความสามารถตัวเองก็ เราก็เจอกันหมดนะครับ เพราะฉะนั้น มันผมว่าไม่น่าจะเกี่ยวกับ generation สักเท่าไหร่นะครับ ถ้า ถ้าเป็นเรื่องของความทุ่มเทหรือไม่ทุ่มเท ข้อต่อมาที่ ส่วนใหญ่ที่เขาบ่นกันนะครับ ก็คือเด็ก Gen Z เนี่ยไม่มีสัมมาคารวะ เอาเข้าจริงๆ ถ้าถามผม ผมว่ามีส่วนจริงบ้างนะครับ เอ่อ แต่ แต่ผมว่าทั้งหมดไหมก็คงไม่ เอ่อ ผมต้องมอง ต้องยอมรับว่าการที่จะให้เด็กเนี่ยมา มาเคารพหรือ มาแบบ กราบไหว้อะไรเงี้ย ผมว่าบางทีเราอาจจะต้อง เปลี่ยนแนวคิดนะครับ ใน ใน ในแง่ของคนรุ่น รุ่นที่เกิดก่อนนะครับ ผมว่าเราอาจจะต้องแบบ มาทบทวนเหมือนกันว่า เฮ้ย แล้วเราล่ะ เราทำตัวให้น่าเคารพหรือเปล่านะครับ เอ่อ ผมว่าของพวกเนี้ยคือ มัน มันควรจะต้องแบบ สองฝ่ายนะครับ มันควรจะต้องแบบ เฮ้ย เราทำตัวน่าเคารพด้วย เขาก็ต้อง เขาก็เคารพเราแหละ แล้วก็ส่วนเรื่องแบบเขา เขาจะแบบไม่เคารพเรา โดยแบบ เอ่อ คือ คือในมุมผมอะ ผมมองว่าถ้าตราบใดที่เขาแบบ ไม่เดินมาตบหัวผม ผมก็โอเคนะครับ หรือว่าไม่เดินมา ใช้คำหยาบด่าอะไรเงี้ย ผมว่าก็โอเคนะ อืม แล้วก็เวลาเราทำงานไปเรื่อยๆอะครับ เอ่อ คุณรู้แหละว่าคนคนไหนที่เราควรจะเคารพนะครับ เอ่อ หรือ หรือให้ความเคารพนะครับ มัน มันอาจจะไม่ใช่ทุกคน เอ่อ เพราะก็ต้องยอมรับเหมือนกันว่าผู้ใหญ่บางคนก็ทำตัว ไม่น่าเคารพเหมือนกันนะครับ เอ่อ แต่ถามว่าเคยเจอคนที่แบบว่า อืม ไม่เคารพจริงๆไหม มีนะครับ เจอเหมือนกัน คนที่แบบว่า เอ่อ แต่เราจะเรียกว่าไม่เคารพหรือเปล่า ผมว่าคงไม่ใช่ซะเดียว เรียกว่าไม่มีกาลเทศะแล้วกันนะครับ ก็คือ เด็กรุ่นใหม่อาจจะ เล่นไม่รู้จักเวลา หรือว่าเล่นไม่รู้จัก ผู้หลักผู้ใหญ่เนี่ย ผมว่า แต่ แต่เรื่องพวกนี้ก็ผมว่าสอนกันได้นะครับ ยกเว้นมันเป็นฝังอยู่ใน นิสัยจริงๆ ถามว่าจะเคยเจอไหม เคย เคยเจอเด็กบางคนที่ เอ่อ เล่นไม่รู้เรื่องนะครับ เอา เอาง่ายๆแหละแบบเขาคุยกันงานอยู่ก็ ก็มาแบบ ไปคุยเรื่องอื่นซะงั้น หรือว่าพยายามทำให้ตลกซะงั้น ซึ่งบางทีเขากำลังคุยเรื่อง ซีเรียสจริงจังและต้องการสมาธินะ มัน มันอาจจะไม่ใช่เวลานะครับ แล้วก็ หรือ พยายามแบบว่า เอ่อ พูดจาแบบ ไม่ไพเราะ เอ่อ ผม ผมเข้าใจความตั้งใจเขาแหละ เพื่อแบบอยากให้ขำ อยากให้สนุกอะไรความผมว่า แต่ว่าบางทีมัน มัน มันไม่ขำอะครับ ในบาง ในบางเวลานะครับ แล้วก็ เคยเจอแบบประเภทที่แบบว่าพูดแทรกขึ้นมาโดยที่ ไม่ ไม่ ไม่ได้แบบรอจังหวะที่ดี อันนี้ก็ ก็ค่อนข้าง ไม่ถูกต้องนะครับ ผมก็ แต่ แต่ก็อย่างว่านะครับ มัน ถามว่าคนในเจนอื่นเคยมีคนประเภทนี้ไหม ก็ ก็ต้องตอบว่ามีนะ ก็แต่ว่าโคตรโอเคละ ในเด็ก Gen Z อาจจะเราอาจจะเจอ ได้ ได้บ่อยกว่านะครับ เพราะว่า ในแง่ของความกล้าแสดงออกเขาก็มีเนาะ ซึ่งผมมองว่ามัน มันเป็นดาบสองคมแหละ อ่า มีความเป็นไปได้ที่มันอาจจะเป็นในมุมที่ดี แล้วก็มีในความเป็นไปได้ เป็นไปได้ที่แบบว่าเขาอาจจะแสดงออกใน ผิดช่วงเวลาไปนิดนึงนะครับ ก็ บางทีก็ต้องให้เวลาเนาะ แล้วก็บางทีก็ต้องดูยาวๆ ดูสั้นไปอาจจะ เร็วไปที่จะตัดสินว่าเขาเป็น Gen Z ที่ไม่โอเค หรือ Gen Z ที่โอเค อีกข้อหนึ่งที่ค่อนข้างเป็นที่ถกเถียงนะครับ แล้วก็เป็นที่กล่าวขวัญเลยแล้วกัน ก็คือ เด็ก Gen Z ติดมือถือ พูดจาไม่รู้เรื่องนะครับ ข้อนี้ก็ ผมว่า ผมว่าเด็ก Gen Z ส่วนใหญ่ก็ยอมรับแหละ <laughs> ก็ ก็จริงนะครับ เพราะว่าเรา เราอยู่ในโลกที่มือถือนี้เปรียบเสมือนแบบ เป็น ปัจจัยที่ห้าที่แบบติดตัวต้องติดตัวเราแล้วอะมัน มันขาดไม่ได้นะครับเราเราอาจจะลืมกระเป๋าตังค์เราอาจจะลืม อะไรก็ได้หลายๆอย่างลืมใส่เสื้อลืมใส่อะไรแต่ว่า คุณลืมมือถือไม่ได้ครับก็ จุดหนึ่งที่เด็ก Gen Z ที่ ค่อนข้าง ก็เลยก็เลยกลายเป็นผลกระทบอย่างหนึ่งนะครับที่ที่ เขาเอามาใช้ใน ชีวิตประจำวัน มันเป็นส่วนส่วนหนึ่งของเขาไปแล้วนะครับแล้วก็ เอ่ออาจจะใช้ได้ไม่ถูกเวลาอาจจะทำให้รบกวน เอ่อเวลาในการทำงานหรือรบกวนสมาธิในการทำงานซึ่ง เอาเข้าจริงๆก็ ก็ก็ก็ไม่ถูกนะครับ ซึ่งตรงนี้ผมว่าเราเราสอนเขาได้นะครับแล้วก็อาจจะต้องแบบใช้ อ่า บอกเหตุผลแหละว่าการที่คุณทำอย่างเงี้ยมันมีผลดีหรือผลเสียยังไงนะครับเอ่อแล้วก็ให้เขาพิจารณาเอาเองแต่ คงคงไม่จำเป็นต้อง ต้องคาดโทษหรืออะไรผมว่ามันมันก็เกินไปนะก็ เอ่อคือต้องยอมรับว่า ในหลายๆอุตสาหกรรมนะครับยกเว้นพวก เอ่อโรงงานหรืออะไรพวกเนี้ย มันการการคาดโทษมันมันไม่ได้ค่อยได้ช่วยอะไรอะครับ มัน ในทางกลับกันถ้าถ้าเราอธิบายด้วยเหตุด้วยผลอะ ผมว่าถ้าเขา รับรู้เหตุและผลแล้วก็เอาไปคิดจริงๆอะ เขาเขาก็พร้อมปฏิบัติตามแหละครับ แต่ยังไงก็ตามนะครับเอ่อเราเราก็ต้องยอมรับแหละว่า เอ่อ การที่เขาติดมือถือมัน มันไม่ใช่ปัญหาที่ ที่เพิ่งเกิดนะครับแล้วก็ ผมว่า generation ไม่ว่า generation ไหนอะครับวันที่แบบเขาได้ เอ่อทดลองใช้ตัวมือถือเนี่ย ส่วนมากคุณก็ ก็ติดแหละ อ่าแต่โอเคแหละ เอ่อเราใน คนที่แบบ อายุเยอะก็อาจจะมีความ ยับยั้งชั่งใจนะครับแล้วก็รู้จักกาลเทศะมากกว่า เอ่อเด็กที่เขาเพิ่งเรียนจบมานะครับก็อันนี้ ผมก็ย้ำอีกทีว่าเออเรา สอนเขาได้นะครับเราเราบอกเขาได้บอกกล่าวเขาได้นะครับก็แต่ไม่จำเป็นต้องแบบ ออกแรงบังคับหรืออะไรนะครับ หรือใช้คำรุนแรงอะไรที่ที่ต้อง ให้เขาต่อต้านนะครับรู้สึกต่อต้านเด็ก Gen Z จะเอ่อไม่ค่อยชอบการถูกบังคับนะผมว่า แต่เอาจริงๆไม่ว่าทุก Gen ไหนก็ตามครับไม่ไม่มีใครชอบถูกบังคับหรอกครับเพราะฉะนั้น เราเราอธิบายแล้วก็ ให้เขาทำตามดีกว่า บางครั้งเราก็ต้องมองว่าบางทีอาจจะ เป็นเรื่องทั้งดีแล้วก็ไม่ดีนะครับแต่ส่วนใหญ่โอเคล่ะการติดมือถือเนี่ย เอ่อส่วนมากคือไม่ดีแล้วก็ถ้าใน ในต่างประเทศนี่คือถึงขั้นหนักเลยนะครับแบบว่าเอ่อเล่น TikTok เล่นเต้นอะไรกันใน เวลางานเนี่ยซึ่งมันก็ไม่เหมาะสมแหละ แต่ประเทศนี้หนักมากนะครับก็ ก็ค่อนข้าง <laughs> แต่ประเทศในนี้ในที่นี้คืออเมริกาอะไรพวกนี้นะครับ ค่อนข้างหนักมาก นั้น ผมถามว่าในไทยเราถึงขั้นนั้นหรือเปล่าก็ อาจจะยังไม่เจอนะครับไม่เจอมากเพราะฉะนั้น ก็ขอขออย่าให้ไปถึงขั้นนั้นเลยนะครับ ส่วนเด็ก Gen Z ที่ เอ่อใช้ มือถือหรือใช้ Social Network เป็นเนี่ยก็ก็มีนะครับเอ่อเด็กบางคนเนี่ยเขา เขาเก่งกว่าคนในยุคเราเสียด้วยซ้ำนะครับยุคยุคหลังๆมาก เอ่อเขาใช้ในเชิงของการ เอ่อประชาสัมพันธ์แล้วก็ เอ่อบางคนหาสามารถหาเงินเป็นแบบ เป็นรายได้เสริมได้อย่างแบบดีมากนะครับก็ อันนี้ก็ต้องยอมรับเขาด้วยนะครับ เอ่อ เพราะฉะนั้น ผมว่าเราเรา มันเป็นดาบสองคมแหละเราก็ต้องมองแล้วก็ ตีกรอบให้ให้เขาชัดเจนนิดหนึ่งว่าอะไรควรหรือไม่ควรนะครับ อ่าแล้วก็ข้อสุดท้ายเนี่ยผมเจอกับตัวเองเลยก็คือเด็ก Gen Z ขอ work from home นะครับ ซึ่ง ถามว่าผิดไหม อ่าก็ไม่ผิดนะครับเพราะว่าด้วยปัจจัยหลายๆอย่างนะครับอ่าโดยเฉพาะโควิดเนี่ยเข้ามาเป็นส่วนหนึ่งปัจจัยหนึ่งที่ ทำให้การ work from home อะมันเป็นได้รับ ความนิยมระดับหนึ่งนะครับแล้วก็ เอ่อผมว่าไม่ใช่เฉพาะ เด็ก Gen Z หรอกผมว่าทุก Gen นั่นแหละอยาก work from home แหละอยากทำงานใน environment ที่เรารู้สึก หรือสภาพแวดล้อมที่เรารู้สึกสบายที่สุดนะครับก็จุดนี้ก็ผมว่า เอ่อมันมันมีทั้งได้ทั้ง ข้อดีและข้อเสียนะครับ เพราะฉะนั้นก็ต้องตรวจดูถึง policy นะครับนโยบายของ บริษัทว่าเฮ้ยอนุญาตให้ work from home แค่ไหนนะครับ ซึ่งหัวข้อของการ work from home เนี่ยเดี๋ยวอาจจะ ตัดไปอีกเป็นอีกคลิปหนึ่งยาวๆนะเพราะว่าอ๋อจริง work from home มีทั้งข้อดีข้อเสียเนาะสั้นๆก็คือ เอ่อมันทำให้การสื่อสารหลายๆอย่างเนี่ยมัน สามารถทำให้เกิดการผิดพลาดได้แล้วก็ บางครั้ง การ work from home มากๆเนี่ยมันทำให้เอ่อ ลด ความเห็นอกเห็นใจของ คนทำงานด้วยกันนะครับว่าบางทีเรื่องเล็กๆน้อยๆเนี่ย มันมันลามเป็นเรื่องใหญ่ๆได้นะครับเพราะ เอ่อ อันนี้ก็ต้องระวังแล้วก็ ผมว่า อย่างน้อยๆเราควรจะ เข้ามาเจอหน้ากันนะครับ มี ปฏิสัมพันธ์ในเชิง เอ่อด้านอื่นนอกเหนือจากด้านการทำงานกันบ้างนะครับมันจะทำให้เรา เอ่อทำงานด้วยความเห็นอกเห็นใจแล้วก็เข้าอกเข้าใจ อ่ะคราวนี้ จบนะครับว่า ทั้งหมดแล้วเราเรามาสรุปกันว่าจริงแล้ว มันเป็นปัญหาเรื่อง generation จริงหรือเปล่าในการที่ เอ่อ บริษัทไม่รับคนเข้าทำงาน ซึ่งผมว่ามันมันคงไม่ได้เป็น เอ่อความจริงทั้งหมดนะครับ เอ่อแล้วก็อีกจุดหนึ่งเราก็ต้องยอมรับครับว่า เอ่อบริษัทเราต้องมีเลือดใหม่เข้ามานะครับ การที่เรามาแบนคน generation ใด generation หนึ่ง มัน มันไม่เป็นผลดี ต่อองค์กรหรอกครับ เพราะฉะนั้น ในทางกลับกันเราเราควรจะต้อง เอ่อ มีความเข้าใจ แล้วก็เอ่อสามารถเลือก บุคคลเข้ามาทำงานร่วมกับ องค์กร แล้วก็ร่วมกับทีม ได้อย่างเหมาะสมนะครับ ตรงนี้ เอ่อก็ขอบคุณนะครับที่ฟังมาตรงนี้ก็ เอ่อ ถ้าชอบก็กดไลค์นะ ถ้าใช่ก็กดแชร์แล้วก็ Subscribe กันด้วยนะครับ ขอบคุณครับ